ครับนี่คือ บันไดที่เราติดตั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น ความสวยงามอีกมิติหนึ่งของรถ tank300 นะครับ ทีนี้เราจะลองมาเปิด กุญแจเพื่อดึงบันไดขึ้นมานะครับ ว่าจะมีลักษณะยังไงนะครับทีนี้อันดับแรกเราต้อง อ ใช้กุญแจนะครับ กุญแจเราก็หมุนไป ถ้าถ้าหมุนถูกต้องอันนี้ก็ก็จะเปิดกดลักษณะนี้ ถ้าสมมติว่าอ่าลองล็อกอยู่ อันนี้มันจะเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ อันนี้ครับ นี่เราก็กดไปการเปิด นะครับ เราเปิดกุญแจแล้วเราก็จะมา มีสอง step ดึงตัวนี้ออกมานิดนึง แล้วก็จะมาดึงข้างล่างนะครับ ดึงข้างล่างเนี่ยก็จะ ลงมานะครับ บันไดก็จะมีสอง step อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ สามารถปีน เก็บข้าวของ ในสิ่งที่เราต้องการได้ด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็ นะครับ ก็ให้ท่านเห็นนะครับว่า มีบันไดแล้วก็มีความสะดวกสบาย มีแร็คหลังคาแล้วก็สามารถ เก็บของนะครับได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือภาพมุมสูง นะครับ หลังคาเป็นแร็ค นะครับ ก็ เรียบ ไปกับ หลังคารถ นะครับ ก็ไม่ได้ต้านลมมากนัก นะครับ สามารถ ใส่ของใส่สิ่งที่เราจะบรรทุกเวลาเราเดินทางนะครับ อันนี้ก็ มีความสวยงาม ด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนที่ สามารถที่จะเปิดสลูปได้นะครับ ความยาวก็ไปถึงด้านหน้ารถเลยนะครับ นี่เป็นรุ่นที่ ที่เราสั่งมานะครับ อันนี้คือฝาครอบล้ออะไรนะครับ ยางอะไหล่ นี่ฮะ เป็นสีดำด้าน ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อรุ่นแท้งนะครับ เป็นสีเงิน นะครับ ก็จะมี ความสวยงามเวลา ทำความสะอาดก็น่าจะง่ายกว่าที่ ล้อเดิมนะครับ นี่ก็คือลักษณะของฝาครอบล้อ นะครับ เป็นแบบดำด้านนะครับ เมื่อเราแต่ง นะครับ ครบตามที่เราต้องการแล้วตอนนี้ ภาพความสวยงามของรถนะครับ สิ่งที่เราแต่ง นะครับ ก็จะมี ตรงนี้คือ ครอบไฟไฟท้ายนะครับ ครอบไฟท้าย แล้วก็จะมีฝาครอบ ล้ออะไหล่นะครับ ฝาครอบล้ออะไหล่
ในส่วนนี้ก็จะแร็ปหลังคาสีดำด้านครึ่งคัน
แล้วก็จะมีตัวบันได นะครับ อันนี้ตัวบันได แล้วก็จะมีแร็คหลังคานะครับ ที่เรา แต่งเพิ่มนะครับ ในนี้ก็จะมีกันศาสตร์ นะครับ กันศาสตร์ที่เราแต่งเพิ่ม แล้วก็จะมีส่วนเบ้า เบ้ากันรอยข่วนเล็บ ทั้งสี่ประตูนะครับ ทั้งสี่ประตู นะครับ ทั้งสี่ประตู แล้วก็จะมี นะครับ อ่า กันรอยข่วนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของด้านหน้า ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ ไม่ได้กันไม่ไม่ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่า อันนี้ตัวนี้ที่เรา เพิ่ม นอกจากนั้นก็จะมี นะครับ อันนี้คือถาดรองนะครับ เราก็เป็นชุดของมันนะครับ ที่เราแต่ง
โปรดตรวจสอบ
นอกจากนั้นก็จะมีกล้องหน้าหลังนะครับ กล้องหน้าหลังของรถ นะครับ อันนี้ก็เป็นฝาครอบที่เปิดฝาน้ำมันนะครับ ก็เป็นการกัน รอยเปื้อนนะครับ รอยขีดข่วนอันนั้นส่วนหนึ่งที่เราแต่งนะครับ มาส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น กันกระแทก นะครับ ยาวไป ทั้งสองประตูนะครับ กันกระแทก เนี่ย มีความสวยงามเป็นสีดำ แล้วก็มี คำว่าแท้ง นะครับ ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็ แต่งเพิ่มนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่เราแต่งก็คือบังโคลนนะครับ บังโคลนกัน ศาสตร์ ทำให้สกปรกนะครับ เราก็เลยมาแต่งทั้งสี่ ทั้งสี่จุดนะครับสี่ล้อ อันนี้อันนี้ด้านหลัง บังโคลนนะครับ วิธีเก็บบันไดนะครับ เราก็ พับตั้งแต่ข้างล่างลงมานะครับ พับแล้วก็โยก โยกขึ้นนะครับ โยกแล้วก็กดไปใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนืดค่อนข้างจะหนืดนะครับ เนี่ยก็จะเข้าก็จะเรียบ เรียบกับ ตัวโครงเลย ทีนี้เราก็ กุญแจล็อก นะครับ กุญแจล็อกมาแล้วก็ถอดกุญแจออก เมื่อล็อกแล้วตัวนี้ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ นี่คือ การเก็บบน บันไดครับ นะครับ เมื่อภาพรวมดูแล้วนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามอีกมิติหนึ่งของรถคันนี้นะครับ ก็คาดว่าเราก็คงจะแต่ง เท่านี้ เท่าที่เงินของเรามีนะครับก็ดูความสวยงามนะครับ จะเห็นได้ว่า ครับ นะฮะนี่คือ นะครับความสวยงามด้านหลัง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นคือหอโหวตครับหอโหวตเมืองร้อยเอ็ด นะครับหอโหวตได้ ส่วนด้านหน้าทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นบึงพระลานชัย นะครับบึงพระลานชัย